สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูสุชาดาจะมาชวนนักเรียนดูข้อสอบฉบับที่สอง ซึ่งเป็นฉบับของการเขียนที่คุณครูเคยพูดให้ฟังนะคะ ว่านอกจากการอ่านออกเสียงอ่านเอาเรื่องแล้ว นักเรียนยังจะมีข้อสอบอีกก็คือเป็นเรื่องของการเขียนนะคะ ที่นักเรียนจะต้องได้ทำ นักเรียนมาดูคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเขียนเรื่องตามจินตนาการในประเด็นชีวิตต้องเปลี่ยนลดเสี่ยงโควิด สิบเก้า ตัวนี้เลยนะคะ ชีวิตต้องเปลี่ยน ลดเสี่ยงโควิด สิบเก้า ด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัด เอาแบบครึ่งบรรทัดนะคะ ตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ความยาว เก้าถึงสิบ บรรทัด และตั้งชื่อเรื่องให้เหมาะสม ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในการ ทำข้อสอบชุดนี้นะคะ ทีนี้ อย่าลืมนะคะว่าประเด็น ประเด็นของเขาก็คือชีวิตต้องเปลี่ยนลดเสี่ยงโควิด สิบเก้า นักเรียนจะต้องจินตนาการหรือว่านักเรียนหาข้อมูลก่อนก็ได้นะคะ ค่อยเขียนว่า เอ๊ะ มันจะต้องเปลี่ยนยังไง นักเรียนเคยได้ยินว่า New Normal New Normal ชีวิตใหม่ มันเป็นอย่างไร เพื่อที่จะ ลดเสี่ยงโควิด สิบเก้า เพราะว่าโควิด สิบเก้า มีมาได้ประมาณ เป็นปีแล้วนะคะ แล้วทีนี้ในช่วงนี้ พวกเราก็ยัง ต้องใช้การงดเรียนแบบออนไซต์ ก็คือการเรียนที่โรงเรียนตอนนี้เราไปโรงเรียนไม่ได้ เราจึงต้องใช้วิธีการจัดการเรียน การสอนหรือว่าเรียนรู้ของพวกเราเนี่ย ผ่านอีกสี่ช่องทางนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ แค่เรื่องของการเรียนเราก็ มีผลกระทบแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะมี ในชีวิตของเราเนี่ยนอกจากเรื่องการเรียนแล้วมันยังมีเรื่องอะไรอีกที่จะต้องเปลี่ยนไปหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าเรื่องการล้างมือเรื่องการรักษาระยะห่างหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะคะ อันนี้ครูให้นักเรียนหาข้อมูลนะคะ แล้วก็เขียนมาในประเด็นนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ชีวิตต้องเปลี่ยน ลดเสี่ยงโควิด สิบเก้า ด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ เป็นตัวบรรจงนะคะ ครึ่งบรรทัด เอาแค่ครึ่งนะคะ ความยาว เก้าถึงสิบ บรรทัด และตั้งชื่อเรื่องให้เหมาะสมด้วย คำว่าความยาว เก้าถึงสิบ บรรทัด นักเรียนถามว่าคุณครูคะ มาดูนะ เวลาเขียนเห็นไหมคะ มันจะมีลงใส่ชื่อชั้นเลขที่ แล้วก็ตรงนี้ก็คือให้นักเรียน ใส่ชื่อเรื่องมา นักเรียนมาดูอันนี้บรรทัดที่เท่าไหร่ บรรทัดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด บรรทัดที่เขากำหนดมามีทั้งหมด สิบเอ็ด บรรทัดนะคะ เขาให้เราเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดความยาว เก้าถึงสิบ บรรทัด นักเรียนถามว่า แปด ได้ไหมคะครู ไม่ได้ค่ะ ห้า ได้ไหมคะ ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าความยาว เก้าถึงสิบ บรรทัดก็คือ เก้า บรรทัดได้ไหมคะ ได้นะคะ สิบ บรรทัดได้ไหม ได้นะคะ สิบเอ็ด ได้ไหมคะ อ่า บรรทัดที่ สิบเอ็ด ก็คือไม่อ่านนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ อ่า เขากำหนดมา เพราะเขากำหนดมาว่าความยาว เก้าถึงสิบ บรรทัด คำว่า เก้า ก็ อ่า บรรทัดที่ เก้า จะต้องเขียนมาจนเกินครึ่ง เกินครึ่งบรรทัดตรงนี้นะคะ อ่า ไม่ใช่บรรทัดที่ เก้า เขียนมาจิ้งหนึ่งแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องเกินครึ่งมานะคะ ถึงจะเรียกว่า เก้า นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ อ่า แน่นอนนักเรียนจะต้องเขียน เก้า เต็มๆเลย หรือว่าถึง สิบ นะคะ อ่า บรรทัดที่ สิบ ไม่เต็มก็ไม่เป็นไร ถือว่า เก้าถึงสิบ บรรทัดนะคะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อน อย่าลืมนะคะ อ่า นักเรียนจะต้องสอบเรื่องของการเขียนชีวิตต้องเปลี่ยนลดเสี่ยงโควิด สิบเก้า เน้นอีกครั้งหนึ่ง ตัวบรรจงครึ่งบรรทัดความยาว เก้าถึงสิบ บรรทัด แล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อเรื่องนะคะ เพราะว่า อ่า คุณครูจะมีเกณฑ์การให้คะแนนตามนี้ ถ้านักเรียนทำมาครบ รับรองว่านักเรียนเป็นยังไง โอ้ย ง่าย คะแนนได้เป็นยังไง เต็มนะคะ อ่า สำหรับ อ่า วันนี้นะคะ คุณครูขอนำเสนอเรื่องของการสอบการเขียนนะ เพียงเท่านี้นะคะ อ่า สวัสดีค่ะ